ศักดิ์สิทธิ์ทิ้งบอลยาวขึ้นหน้าไป อาทิตย์ต่อยกสิดิตให้มาเอาครับได้ลองยิงครับเจนภพโอ้โหสวยจริงๆ1-0ครับเจนภพโพขีทำประตูให้กับโปลิศเทโรขึ้นนำชลบุรีด้วยลูกยิงประตูที่โค้ชอ้นยังต้องยิ้มแบบโอ้โหยิ้มหวานเลยนะครับ
โอ้โหลูกนี้ไหลมาได้สวยครับพลิกแล้วแตกหนึ่งจังหวะครับกดด้วยเท้าขวาครับโอ้โหบอลพุ่ง หนีมือชนินเลยครับตรงตาข่ายครับ1-0ครับเจ้าบ้านโปลิศเทโร FC ขึ้นนำชลบุรี1-0นาทีที่10ครับจากเจนภพโพขีครับโอ้โหยิงดีมากครับ
เลือกมาที่เจนภพ แตะคืนกลับมาชานุกูลเปิดติดเอาครับพยายามฟ้องแฮนด์บอลแต่เกมเดินต่อ บอลมาถึงชานุกูล ให้กสิดิตหลบไปหนึ่งกสิดิตเข้าช่องมาให้เจนภพลูกนี้ยิง 2-0 ครับโอ้โห เจนภพคนเดียวเหมา2ประตูเลย
โอ้โหนี่ลุ้นแฮตทริกเลยนะครับผ่านมาแค่25นาทีเท่านั้นเองครับโปลิศเทโร FC ขึ้นนำชลบุรี FC 2-0และได้มาจากเจนภพโพขีคนเดียวเลยครับ2ประตูครับ
ประสิทธิ์ครับทิ้งบอลยาวมา เจนภพมงชงกลับมาเอาแม่นด้วยครับกสิดิตให้ เอาละครับชานุกูลจะพลิกไปแล้วยังไปได้ต่อชานุกูลให้เจนภพล็อกเข้าขวาแล้วซัดตรงนี้เรียบร้อยครับ เจนภพโพขีครับยิงได้อีกแล้วครับ2เกมติดต่อกันนะครับเทโรบุกมานำบีจี 2-0 ครับ
ลูกนี้บอลโต้กลับแล้วทำได้ดีเลยนะครับโปลิศเทโร FC บุกนำบีจีครับดูครับโอ้ต้องชมคนนี้ก่อนเลยครับชานุกูล ไหลมาแล้วก็นี่ครับเจนภพหลบด้วยซ้ายแล้วก็ยิงขวาครับโอ้